ก้าวไกลยอมถอยจากความขัดแย้งเพื่อเดินหน้าไปสู่เกมชนะทั้งกระดานใช่หรือไม่
โอ้ใช่ไหมแพ้ศึกแต่ชนะสงครามนะก็หวังว่าเป็นแบบนั้น
อืม อ่า
หรือว่าถอยครั้งนี้ต้องถอยอีกครั้งหนึ่งในครั้งหน้าหรือเปล่า
ครับ อ่า
ก็ต้องดูต่อไปดังนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าเส้นทางสู่รัฐบาลใหม่การได้มาซึ่งประธานสภาและรองประธานสภาสองท่านเนี่ย
ครับ
ถือว่าเริ่มนับหนึ่งแล้วนะฮะ เริ่มนับหนึ่งในเส้นทางนี้แล้วนะฮะ
เป็นการนับหนึ่งที่ ก้าวไกล ต้องยอมกลืนเลือดครับ
ครับ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่ายังไงนะพี่วี
ลุกได้ถอยเป็นโอ้เป็นยังไงพี่โอ
อืม
ลุกได้ต้องถอยเป็นนะ
ครับ
รักษาเอกภาพเพื่อให้ได้เป้าหมายที่ใหญ่กว่า
เออเออ
ถอยเพื่อให้ได้เป้าหมายที่ใหญ่กว่า
ครับ
แสดงให้เห็นว่าแสดงให้เห็นว่าผู้นำคนนี้ก็คือตัวคุณพิธาเองพูดถึงตัวเองอะ
อ่า
แสดงให้เห็นว่าผู้นำคนนี้ ก็เข้าใจว่าเมื่อเวลาลุกต้องลุกให้สุด
เออ
ถ้าถอย ก็ต้องไม่เสียหลักการ
นี่
ไปฟังชัดๆจากคุณพิธาเรื่องของถอยเรื่องของลุกเพื่อที่จะชนะในวันข้างหน้าครับ
อ่า
แสดงให้เห็นว่าลุกได้ถอยเป็นขึ้นอยู่กับสถานการณ์บริบทแล้วก็ข้อมูลครับก็คงต้องดูเป็นเคสเป็นเคสไปแต่ว่าไอ้คนที่เป็นผู้นำก็ต้องตัดสินใจเป็นนะครับแล้วการตัดสินไปก็ต้องประกอบไปด้วยข้อมูลประกอบไปด้วยบริบทแล้วก็ประกอบไปด้วยสถานการณ์แต่ละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดคุณจะก้าวกระโดดให้ไกลคุณก็ต้องถอยนิดนึงถ้าเกิดคุณไม่ถอยคุณยืนอยู่กับที่คุณก็กระโดดได้ไม่ไกลลุกได้ถอยเป็น นะครับแล้วก็รู้ว่าหลักการในการนำเสนอการที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งต้องเสนอประธานสภาแต่ในขณะเดียวกันการรักษาเอกภาพเพื่อที่จะได้เป้าหมายที่ใหญ่กว่าก็เป็นสิ่งสำคัญก็แสดงให้เห็นว่า ผู้นำคนนี้ก็เข้าใจว่าเมื่อเวลาลุกก็ต้องลุกให้สุดเมื่อเวลาที่ถอยถ้าไม่เสียหลักการแล้วได้ในสิ่งที่ที่เราต้องการที่จะเห็นความก้าวหน้าของสภาแล้วก็เจตจำนงของประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ยก็น่าจะแสดงส่งสัญญาณบางอย่างไปให้วุฒิ
เป็นยังไงพี่โอลุกได้ถอยเป็นเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเป้าหมายที่ใหญ่สุดของคุณพิธาก็คือนายกรัฐมนตรี
ฟัง ฟังสัญญาณ
ครับ
การให้สัมภาษณ์การพูดคุย คุณพิธากำลังบอกเราอยู่เรื่องหนึ่งการถอยละลอกนี้ เป็นการถอยหลังจากเราลุกไปให้สุดแล้วและถอยมาตั้งหลักเพื่อกระโดดไปที่ ใหญ่กว่าครับ แต่ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้ง่ายถ้าหากว่าเดินหน้า ไปในสเต็ปขั้นที่สอง
ครับ
ซึ่งนั่นหมายถึง จะเป็นการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่เท่าไหร่นะพี่วีนัดกันไว้
สิบสามกรกฎาคม แต่ถ้าถามเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่ถามก้าวไกลเนี่ยก็อยากได้วันที่สิบสี่กรกฎาคมนะ
เพราะ
วันอะไรครับรู้ป่ะฮะ
อ่า
ปฏิวัติฝรั่งเศส
สิบสาม กรกฎาคมนี้จะเป็นดีเดย์ในวันชี้ชะตาหลังจากคุณวันมูฮัมหมัดนอมทา
ครับ
บอกว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีขอนัดหมายเป็นวันนี้แหละ
เออ
แต่สัญญาณหนึ่งจากคุณ วันมูฮัมหมัดนอมทา ว่าถ้าการโหวตเนี่ยมันมีปัญหาจะเป็นเช่นไร การโหวตนายก
ครับ
อาจจะผ่านและครบสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
ครับ
ในครั้งเดียวก็เป็นไปได้
อืม
แต่หากไม่ครบ ต้องรอดูว่าจะมีพิจารณาการประชุมในรอบต่อไปอย่างไร
ครับ
และรัฐสภาต้องประชุมให้ได้นายกรัฐมนตรีซึ่งไม่ใช่คุณพิธาคนเดียว
เออ
คุณดูนะ
ครับ
คุณพิธาอาจจะได้ก็ได้ไปตามกติกา หากไม่ได้ต้องหาจนได้
<laughs>
เพราะรัฐสภามีหน้าที่ หาเลือกนายกรัฐมนตรีครับ
เออพี่โอมลองไปฟังว่าที่ไหมลองไปฟังว่าที่ประธานรัฐสภาพูดถึงแนวทางการเลือกนายกรัฐมนตรีครับ
นี่หนึ่งนะ
ผมจะ อาจจะผ่านครั้งเดียวก็ได้ คือได้สามร้อยเจ็ดสิบหกนะได้แต่ถ้าไม่ครบสามร้อยเจ็ดสิบหกนั้น ก็ก็ต้องดูว่าจะต้องพิจารณาการประชุมในรอบต่อไป แล้วก็ต้องวิเคราะห์ดูว่า คะแนนที่ได้เนี่ย มัน มันเท่าไหร่จะครบสามร้อยเจ็ดสิบหก รัฐสภา ต้องประชุมให้ได้นายกรัฐมนตรีไม่ใช่คุณพิธานะคนเดียวนะฮะคุณพิธาได้ก็ก็ได้ไปสักกี่ครั้งแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องหาจนได้นายกรัฐมนตรีเพราะว่า รัฐสภามีหน้าที่ในการที่จะ เลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ
อ่าเป็นไง
นี่
เพราะฉะนั้น
นี่นี่นี่ถ้าฟังการให้สัมภาษณ์นะ
ครับ
แต่ถ้าฟังในวิสัยทัศน์อ่ะคุณจะชัดเจนเลย
อืมว่า
การโหวตไม่ได้บอกว่าโหวตไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นายกนะ
ครับ
ที่ก้าวไกลอยากจะทำ อาจจะไม่ได้คุณวันมูฮัมหมัดนอมาทาบอกว่าโหวตแค่สองครั้งเราก็ต้องฟังเสียงคนแล้ว
ก็ต้องรู้แล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นไทม์ไลน์เมื่อเป็นแบบนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับสี่กรกฎาคมได้ประธานสภาแล้ว
ครับ
แล้วก็ตอนนี้รอโปรดเกล้าก่อนนะระหว่างนี้นะครับแล้วก็คาดว่าสิบสามกรกฎาคมเนี่ยเลือกนายกคืออาจารย์วันนอก็รู้ว่าไม่อยากเผชิญอะไรนะกระแสนะ
อืม อืมอืม
ถ้าไปเลือกวันที่สิบสามตามแบบ หลายๆท่านก้าวไกลเออสิบสี่ตามหลายท่านก้าวไกลแนะนำเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นแบบโอ้มีดราม่าอีก
สิบสี่นะ อ่า แปดวันหลังจากนี้ไป
ครับ
นับนิ้วเอาได้เลยจะเป็นวันชี้ชะตาครับ ในการเลือกประธานสภารอบนี้
อือฮึ
หาคนกลางมาทำหน้าที่ พร้อมกับผูกพันธสัญญาในคำแถลงการไว้ชัดเจน
ครับ
ว่ารัฐบาลก้าวไกลและสภาหลังจากนี้ไปจะพ่วงกฎหมายหลายอย่างที่นำไปสู่การเปลี่ยน ประเทศ
และแน่นอนครับมีอยู่ท่านหนึ่งฮะคุณสุทินคลังแสงบอกว่าการยอมถอยของก้าวไกลเนี่ยเป็นเป็นเป็นความเป็นชัยชนะ
อืม ครับ อ่า
เพราะในเอกสารแถลงร่วมกันสองพรรคสองพรรคน่ะ มีข้อตกลงว่าด้วยกฎหมายนิรโทษกรรม และกับการยกที่นั่งประธานสภา ใช่หรือไม่
อืม
นอกจากกฎหมายนิรโทษกรรมแล้วยังมีกฎหมายร่างพรบด้วยการปฏิรูปกองทัพอีกสามฉบับอะ
ใช่ ใช่
รวมแล้วสี่ฉบับซึ่งคุณสุทินมองว่าตรงนี้ฮะ ก้าวไกลชนะ
เนี่ย เขาบอกตรงนี้ก้าวไกลชนะแต่มันเป็นความบกพร่องที่ไม่ของเพื่อไทยที่ไม่ดูในรายละเอียด
นี่ไงพี่โอ เออนะ
เออ
กฎหมายเนี่ยโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมือง
ครับ
และการแก้กฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพมีร่างอะไรบ้าง
อืม
ร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม
ครับ
ร่างพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกและ
อ่า
ร่างพระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
ตามที่พรรคก้าวไกลเสนอมีพ่วงไว้ด้วยตามที่พรรคก้าวไกลเสนอนะ
เออถ้าเพื่อไทยนะ
อ่า
เพื่อไทยมันอันนี้ยอมตามนี้ที่เลือกอาจารย์วันนอร์เนี่ย ก็ต้องทำตามนี้นะ
ถูก
ก้าวไกลต้องไอ้เพื่อไทยต้องตามตามนี้นะ
แต่เพื่อไทยบอกว่าที่ลงนามกันไว้เนี่ยต้องไปดูที่ เอ็ม โอ ยู ครับ
ย้อนกลับไปนู่นเหรอ
ย้อนกลับไปที่ เอ็ม โอยูครับ
แล้วนี้มันล่างทำไมฮะต้อง <laughs> งง
นี่เพราะฉะนั้นการถอยของก้าวไกลและก็การเดินหน้าเข้าไปสู่การโหวตนายกรัฐมนตรี มันจะมีปัญหาในหลากหลายเรื่องหลากหลายมิติเหล่านี้แหละครับ คุณปฏิพัฒน์สันติพาดา
อืม
ตอนนี้ได้รับการโหวตให้เป็นรองประธานสภาคนที่
หนึ่ง
หนึ่ง
ซึ่งตอนแรกเนี่ยกะว่าต้องแบบเป็นประธานสภาล่ะ
อ่า
ตัวเต็งของก้าวไกลที่จะโหวตถ้าเกิดว่ายังสู้กันอะใช่ไหม
อืม
แต่มาเป็นรองเนี่ยให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าเราจำเป็นต้องมีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับ
อืม
กระบวนการนิติบัญญัติให้มีมาตรฐานสากลให้ได้ไม่ใช่แค่ในประเทศแต่เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยคือกระบวนการตรวจสอบที่ประชาชนสื่อมวลชนเพื่อนสมาชิกสามารถติดตามกระบวนการผ่านร่างกฎหมายได้อย่างโปร่งใสมีประสิทธิภาพเห็นยังเลยเป็นข้อตกลงเขายอมถอยมาแต่ในร่างข้อตกลงสองพรรค
ครับ
เพื่ออาจารย์วันนอร์เนี่ยเรื่องปรับปรุงข้อกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องของนิรโทษกรรมทางการเมือง
ปัญหาว่าด้วยเรื่องนิรโทษกรรมทางการเมืองการปฏิรูปกองทัพ จะเป็นกับดัก ให้กับก้าวไกลในอนาคตหรือไม่ต้องติดตามกันให้ดีตอนนี้เขาบอกว่าการที่ก้าวไกลถอยจากการ เลือก คุณวันมัวมัดนอมาทาเนี่ยด้วยการยอมยกตำแหน่งให้เนี่ย
ครับ
ทั้งๆที่ไม่ได้อะไรเลยในการโหวตเนี่ย มันไม่ใช่ว่าพรรคก้าวไกลจะได้นะ แต่ในทางการเมืองระยะยาวเนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะ
อ๋อได้ระยะยาว
ได้ระยะยาวตอนนี้ตอนนี้เสีย
เสียระยะสั้นเหรอ นี่อาจารย์ไสธรบอกว่าเสียระยะสั้นได้ระยะยาวเห็นถึงวุฒิภาวะ
ว่า เวลาเราลุกเราก็ลุกให้สุดเวลาเราถอยเราก็ต้องถอยออกมาเพื่อก้าวกระโดดบ้าง
ครับ
นะประเด็นที่ต้องพิจารณาก็คือตกลงเนี่ย ก้าวไกลถอยเนี่ยแพ้เพื่อจะชนะใช่ไหม
เออ
อ้าวมาดูนะเราถอดรูทออกมาจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น กรณีนี้ ก้าวไกลถอยเพื่อไทยเนี่ยเสนอวันมูฮัมหมัดมาเป็นประธานสภาเนี่ยนะ
ครับ
เป็นการยุติปัญหาความขัดแย้งของสองพรรคใช่ไหม
อ่ะก็ใช่นะ
อ่าเห็นไหม
อันนี้ใช่อันนี้ใช่ครับอันนี้ใช่
อันนี้หนึ่ง ต่อมาก้าวไกลยอมแพ้เพื่อไทยเพราะ ยอมแพ้เพื่อไทยใช่ไหมกรณี
อย่ายอมยอมยอม
อย่าลืมนะครับพรรคประชาชาติมันคือหนอคือแขนงคืออาร์ม
เออ
ของเพื่อไทย
ไอคนนี้ก็มีคนพูดถึงอยู่
อ่าอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะ
ครับ
นะ มันไม่ใช่คนของก้าวไกล
อืม
ต่อมาก้าวไกลแพ้ในการเจรจาต่อรองใช่ไหม
ถูกต้อง
หัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคคณะก้าวหน้ายืนกรานว่าจะต้องเป็นตำแหน่งประธานสภาใช่ไหม
ตอนนั้นชัดเจนหลายท่านที่เกี่ยวข้องคณะก้าวหน้าบอกว่าประธานสภาต้องเป็นก้าวไกลนี่ยอมผิดคำพูดนะ
นี่
อ่า
ตัวพิธาไปพูดที่พิษณุโลก
ครับ
บอกว่าไงนี่คือคนที่คนพิษณุโลกและ
ประธานสภา
คนทั้งประเทศ
ครับ
จะมีความคาดหวังต่อปฏิพัฒน์ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในสภาของประเทศใช่ไหม
ครับ
อ่าต่อมา การศึกของประธานสภาเนี่ยเป็นการจำลองภาพหนึ่ง
อืม
ในการเจรจาต่อรองหรือเป็นการอุปสรรคในการเลือกนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่ อย่าลืมนะครับสสขั้วรัฐบาลเดิมลงมติอะไรไม่สนับสนุนแก้ปัญหามหนึ่งหนึ่งสองแล้วทำไงงดออกเสียง
ถูกต้องถูกต้อง
เขายันไว้แล้วนะ
เลือกเลือกที่จะงดออกเสียงไม่สนับสนุนอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า ไม่สนับสนุนต่อมาก้าวไกลเนี่ยยกตำแหน่ง
ครับ
ให้แล้วเหลือตอนนี้รัฐมนตรีรองนายก
อืม
จะให้พลเอกพลตำรวจตรีพลพันตำรวจเอกทวีสอดส่องไหม
จากประชาชาติเหรอ
เขาบอกว่ารอบนี้ให้ประธานสภาแล้วไม่ให้ตำแหน่งรัฐมนตรีแต่คุณเชื่อไหมจะต้องให้รัฐมนตรี
เอา ครับ ก็ต้องให้อีก
ไม่ใช่รัฐมนตรีช่วย
เออนะ
อ่าแสดงว่าแพ้อีก
ใครแพ้
ก้าวไกลแพ้อีก
เอาเลยถ้าได้ถ้าเกิดว่าตั้งฝั่งประชาชาติได้รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมอีกก็จะแพ้อีกรอบหนึ่ง
เออคุณดูนะเพราะวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นคนกลางที่เพื่อไทยกับก้าวไกลไปตกลงกันเองไม่ใช่เป็นข้อเสนอของประชาชาติ
อ่าอันนี้อ้างได้นะ
อ่าคุณเห็นไหม
เอออ้างได้
อ่าต่อมาการเจรจาเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีหลังจากนี้ไป
สามสิบห้าบวกหนึ่ง
จะดูเดือดเลือดพล่านมากกว่านี้อีก
ครับ มันจะเกิดขึ้นคืออย่างน้อยแล้วแต่การเจรจาเรื่องตำแหน่งเชื่อว่าการเจรจาเรื่องตำแหน่งและคณะรัฐมนตรีต่อไปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้แหละฮะแปดวันนี้แหละครับ เพราะไปถึงตอนเลือกนายกอ่ะตรงนี้ต้องให้นิ่งระดับหนึ่งนะเพราะวิบากกรรมของคุณพิธาก็ด้วยสวก็มีมากแล้วนะ
เออ นี่
วิบากกรรมเรื่องของอะไรนะกกกกตที่สิบห้าวันขอเวลาสิบห้าวันเนี่ยจะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นวิบากกรรมเลยนะเพราะฉะนั้นเขาต้องปลดทีละเปลาะ
โอ้ ทีละเปราะ
เปลาะสำคัญคือในแปดพรรคเนี่ยเรื่องของตำแหน่งโควต้ารัฐมนตรีต้องนิ่งก่อนนะ
อืม
ส่วนอื่นที่คุมยังลำบากเช่นสวเรื่องของคดีเนี่ย ไอ้นั้นค่อยว่ากัน
พี่วีเอ๋ยแปดวันไม่มีนิ่งครับ
ไม่มีนิ่งเหรอ
ผมกับพี่วีซักถามแกนนำ ของคณะ ก้าวหน้า ถามในเรื่องนี้ละเขาบอกว่ายังไงถอยตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีจนแทบตกกระดานแล้วนะ <laughs> แต่ไม่ได้หมายความว่า จะไม่ถอยอีกนะเพราะจะถูกเกมลุกแบบนี้ลุกคืบขึ้นไปเรื่อยๆไม่เหลืออะไรแล้ว
ครับ อ๋อก็ต้องไปฟังของท่านอดีตนายกชวนหลีกภัยดิฮะ
ว่า
ว่าคนที่เป็นแกนนำในการเจรจาต่อรองมักจะเสียมากกว่าได้